สวัสดีครับผมเอิร์ธ P Care นะครับวันนี้จะมาแนะนำเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกสี่แพ็กเกจนะครับว่ามีแบบไหนบ้างแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้กันก่อนนะครับว่าเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกที่ดีเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่สามส่วนหลักๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือการเตรียมผิวนะครับการเตรียมผิวก่อนที่จะเคลือบเซรามิกนี่จะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบนะครับอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นการขัดชักเงานะครับอย่างที่สองจะเป็นการขัดลบรอยเต็มระบบนะครับส่วนอย่างที่สามเนี่ยล้ำๆไปเลยนะครับคือการขัดเตรียมผิวแบบ Mirror Finish นะครับหรือการปรับผิวส้มนะครับตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของพวกเราเลยการเตรียมผิวแบบปรับผิวส้มเนี่ยก็จะเป็นการขัดให้เหมือนกระจกก่อนนะครับให้เป็นกระจกเลยนะครับรถจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้เลยนะครับคือการเตรียมผิวส่วนที่สองนะครับคือเทคโนโลยีของน้ำยานะครับปัจจุบันนี้ก็เทคโนโลยีก็มีหลากหลายนะครับมีหลายแบบนะครับของพวกเราอย่างนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวสี่แพ็กเกจนะครับที่ล้ำๆไปหน่อยก็จะเป็นตัวที่สี่นะครับก็คือตัว Premium Super Resin ตัวนี้จะมี Self Healing Effect นะครับก็คือน้ำยาจะสามารถฟื้นฟูสภาพผิวได้ด้วยตัวเองนะครับส่วนพวกในเรื่องของความหนาความแข็งอะไรพวกนี้ได้ยินกันมาเยอะแล้วตรงนี้อาจจะไม่ใช่องค์ประกอบสำคัญนะครับในการเลือกการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกครับเพราะว่าส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืองานหลังการขายนะครับไม่ว่าเทคโนโลยีของน้ำยาเคลือบแก้วแต่ละร้านเนี่ยจะดีขนาดไหนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ยก็เจอมลภาวะได้เช่นกันนะครับงานบริการหลังการขายจึงสำคัญนะครับเพราะว่าของพวกเราเนี่ยจะมีการนัดกลับมาทำใหม่ทุกๆหกเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาขยายความนิดนึงนะครับว่างานบริการหลังการขายทุกๆหกเดือนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การบำรุงรักษาชั้นเคลือบนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือเป็นการเคลียร์มลภาวะทั้งหมดแล้วก็ทำให้ใหม่เลยหรือเราเรียกกันว่าการ recoat นั่นเองนะครับ มาที่แพ็กเกจแรกกันเลยนะครับจะเป็นตัว Ceramic Standard นะครับตัวสีเขียวตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีการเตรียมผิวแบบ พี ซี เอส นะครับก็คือการขัดฟื้นฟูริ้วรอยเต็มระบบนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีของตัวน้ำยาเนี่ยจะเป็น Self Cleaning Effect นะครับแล้วก็หลังการขายตัวนี้จะมีการรับประกันให้หนึ่งปีนะครับเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานแล้วก็จะมีการทรีทเมนต์ให้ทุกๆหกเดือนนะครับ ประเภทแรกนะครับจะเหมาะกับเพื่อนๆที่อยาก save cost นะครับในงบประมาณที่น้อยนะครับเพราะว่าแพ็กเกจนี้เริ่มต้นแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทส่วนประเภทที่สองนะครับตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ใช้งานมันหนักๆนะครับริ้วรอยเยอะๆมลภาวะเยอะๆนะครับตัวนี้จะได้เคลียร์มลภาวะขัดชักเงาฟื้นฟูสภาพผิวแล้วก็มีการเคลือบเซรามิกนะครับแล้วก็มีงานรับประกันหลังการขายให้อีกนะครับเคลมชิ้นงานได้ไม่จำกัดในกรณีที่ทำสีมาใหม่นะครับ มาถึงแพ็กเกจที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นเซรามิกพัดนะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับแพ็กเกจนี้นะครับจะเป็นการเตรียมผิวแบบ พี ซี เอส ขัดลบรอยฟื้นฟูริ้วรอยเต็มระบบนะครับส่วนเทคโนโลยีของน้ำยาแพ็กเกจนี้นะครับจะมีระบบ Self Cleaning Effect เหมือนกันกับตัวที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าความแข็งของตัวเซรามิกพัดนี้นะครับจะแข็งมากกว่าตัวเซรามิก standard นะครับแล้วก็ในส่วนของหลังการขายของแพ็กเกจนี้นะครับจะมีการนัดกลับมาทำใหม่ทุกๆหกเดือนหรือเราเรียกกันว่าการ recoat นั่นเองนะครับส่วนการเคลมชิ้นงานตัวนี้จะเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานทุกกรณีนะครับแพ็กเกจนี้นะครับจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ใช้รถหนักๆนะครับต้องการงานบริการหลังการขายแบบถึงๆครบๆนะครับเพราะว่างานหลังการขายของพวกเรานี้นะครับจะมีการนัดกลับมาทำให้ใหม่เหมือนครั้งแรกเลยที่ทำนะครับเคลียร์มลภาวะออกให้หมดแล้วก็เคลือบเซรามิกให้ใหม่ทั้งภายนอกและภายในนะครับแพ็กเกจนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นโชว์งานอะไรมากๆนะครับไม่ต้องการความเงางามที่คมเป็นกระจกนะครับเพราะถ้าจะเอาแพ็กเกจที่เงาคมเป็นกระจกเนี่ยต้องเป็นแพ็กเกจที่สามขึ้นไปนะครับ มาถึงแพ็กเกจที่สามกันเลยนะครับแพ็กเกจนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับสำหรับในร้านของพวกเรานะครับก็คือโปรแกรม High Gloss นะครับเหตุผลเพราะว่าการเตรียมผิวนะครับการเตรียมผิวของพวกเราในแพ็กเกจที่สามหรือแพ็กเกจ High Gloss เนี่ยตัวนี้จะเป็นการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish นะครับหรือเป็นการเตรียมผิวแบบปรับผิวส้มนะครับก็คือจะปรับผิวแบบปรับสีรถเนี่ยให้เงาคมเป็นกระจกแบบนี้ก่อนนะครับถึงจะมีการเคลือบน้ำยาลงไปที่ตัวรถนะครับซึ่งน้ำยาตัวนี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะล้ำสมัยไปเลยนะครับก็คือเทคโนโลยี Oleophobic Effect นะครับ Oleophobic Effect คืออะไรผมจะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับเวลามีคราบนิ้วมือคราบเหงื่ออะไรอย่างนี้จะใช้ผ้าเช็ดออกได้ง่ายนะครับนุ่มๆลื่นๆผ้าเช็ดออกง่ายๆนะครับอันนี้แหละครับที่เราเรียกกันว่า Oleophobic Effect นะครับมลภาวะก็เช่นเดียวกันนะครับจะทำให้เกาะติดยากกับตัวที่เราเคลือบไปนะครับส่วนงานหลังการขายนี่ก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับไล่กันมาตั้งแต่ในเรื่องของการนัดกลับมา recoat นะครับหรือการกลับมาเคลียร์มลภาวะแล้วก็เคลือบให้ใหม่เหมือนครั้งแรกที่ทำนะครับเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานทุกกรณีแล้วก็รับประกันการปรับผิวส้มในกรณีที่ทำสีมาใหม่ให้ด้วยนะครับโปรแกรม High Gloss นี้นะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่หลงไหลชื่นชอบในความเงานะครับหลังการขายถึงถึงรับรองไม่ผิดหวังครับ สุดท้ายนะครับแพ็กเกจ Premium Super Resin นะครับต้องบอกว่าสุดทุกอย่างจริงๆนะครับตั้งแต่การเตรียมผิว เทคโนโลยีของน้ำยาแล้วก็งานหลังการขายนะครับไล่กันทีละอย่างนะครับการเตรียมผิวของแพ็กเกจนี้นะครับจะเป็นการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish เหมือนกันกับแพ็กเกจ High Gloss นะครับส่วนที่สองคือเทคโนโลยีของน้ำยานะครับเทคโนโลยีของน้ำยาตัวนี้จะมีระบบ Self Healing Effect นะครับก็คือการฟื้นฟูสภาพผิวด้วยตัวเองนะครับเมื่อเจอรอยขีดข่วนแล้วก็เวลาเราใช้งานเราเจอความร้อนอย่างนี้ก็จะฟื้นฟูสภาพผิวได้เองเลยนะครับส่วนเทคโนโลยี Self Healing Effect อยู่ในงานเคลือบแก้วเนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆเลยนะครับในตอนนี้มาในส่วนของเรื่องหลังการขายอันนี้ก็ถึงจริงๆถึงพริกถึงขิงมากๆนะครับในเรื่องของมีการนัดกลับมา recoat หรือการเคลียร์มลภาวะแล้วก็เคลือบให้ใหม่ทุกหกเดือนนะครับส่วนการเคลมชิ้นงานก็เคลมชิ้นงานไม่จำกัดทุกกรณียกตัวอย่างนะครับในเรื่องของเจอคราบน้ำคราบยางมะตอยอะไรพวกนี้อยู่ในประกันทั้งหมดนะครับละอองสีก็อยู่ในประกันเหมือนกันเจอปัญหามลภาวะอยู่บนสีรถเนี่ยให้นึกถึงผมเป็นคนแรกเลยนะครับและนี่ก็คือโปรแกรมเคลือบเซรามิกทั้งสี่โปรแกรมของพวกเรานะครับ เกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับการเคลือบเซรามิกแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับเพราะว่าการเคลือบเซรามิกอย่างเดียวไม่สามารถที่จะกันรอยสะเก็ดหินได้ดังนั้นเพื่อนๆที่ใช้งานออกต่างจังหวัดบ่อยๆอาจจะต้องมีการติดฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินเพิ่มเติมนะครับซึ่งฟิล์มกันรอยเนี่ยเรามีให้เลือกถึงเก้าซีรีส์เพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรือสนใจในเรื่องของฟิล์มกันรอยนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือจะโทรปรึกษาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า สอง หก สี่ เจ็ด ครับ P Care รังสิตปทุมธานีและ P Care พานทองชลบุรียินดีให้คำปรึกษาและพร้อมให้บริการครับ